สวัสดีคุณผู้ชม และวันนี้คือเอ้ยไม่ใช่ใน part นี้คือ part ที่สามมดปลวกกันแล้วมดปลวกอีกเช่นเคย กูคิดไม่ทัน ต่อกันเลย เฮ้ยได้อะไรมา นกกระจอกเทศ เพิ่งเห็นไว้ตรงนี้แม่ง เดินมาก็เพิ่งเห็นนี่แหละ นกกระจอกเทศโอ้ย ปิ้ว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  เออโอ้ยเอา นกกระจอกเทศก็ออกกำลังกายไม่ได้ ชิบหายแล้ว กระจอกเทศกูบินได้นี่หว่า บินได้นิดนึง สวัสดีเจ๊สวัสดี อ๋อ อะไรวะเนี่ย เชี่ยตัวใหญ่ยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย นกกระจอกเทศบุกบ้าน อ้อย ขามึงอ่อนไปไหนเนี่ย มึงทำอะไร เฮ้ยอันนี้มันพูดดีว่า ไปกันเลย ไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ โอ้โห เออฮะ เออ เออ อาจมีสวงไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่อาจมีสวง อาจมีเสียงรบกวนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็สงกรานต์แล้วเขาก็เปิดเพลงกันนะครับ ไม่อยากเชื่อว่าสงกรานต์จะให้เล่นนะ เฮ้ยไปไหนพี่ไปไหน นกกระจอกเทศวิ่งขวด เตะไปโดนเตะไปโดนควิดจึ๊บเออตายหา มาก็ไปกันหลังมันแล้วกันนาย นี่ เตะ โอ้โห มัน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  เอื้อนกกระจอกเทศสู้ไม่ได้ ไม่ใช่นกกระจอกเทศกันวะ เออไม่ใช่เทศแต่เป็นเทศ <laughs> เทศอะไรล่ะ หยอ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 ไปที่ที่ไม่เคยไปดีกว่า มีหรือเปล่านะที่ไม่เคยไปอ่ะเฮ้ยโอ้โห มันจะมีไอ้รูนี่ไง อะไรวะเนี่ย นอกโลกหรือไง อ้าวเก็บไปเฉยเฮีย ไปจากโลกใบนี้กันอ้าวไม่ใช่นี่หว่าไอเวน เสียงเพลงมันอาจจะ อาจจะเฮียอะไรล่ะ นี่ ต่อยนี่ต่อยนี่เป็นไงนะครับ โอ้ ก็เปิดเพลงดังๆไม่เปิดดังไปหน่อยเหรอ เกรงใจคนอัดคลิปบ้าง โชว์ ข้ามกำแพงได้ไหมเอามันได้นี่หว่า ทำไมไม่ทำวะ โอ้โหโอ้ได้แต่ไปไกลไม่ได้โอ้ยเหี้ยแม่ง หน้าทิ่มเลย บัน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  ปิ้ว เฮ้ยของนี่ว่า unlucky unlucky ขึ้นไปก็โดดปิ้ง เออ <laughs> ความรู้สึกช้าแล้วมึงเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย นกกระจอกเทศไปไม่ได้แล้วมั้ง อ่ะจับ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  ไปเลย โอ้โห โห สู่โลกอวกาศกันเลย โอ้โห ตายฮะ อ๋อให้ตายสิ มนุษย์ช่างรุนแรงจริงๆ เครื่องเล่นนะสัตว์เครื่องเล่นใช่มนุษย์ <laughs> ปิ้ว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  ปิ้ว ปิ้ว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  อ้าวบินไม่ขึ้นอีกโถ่เอ้ย เพื่อปีกว่านี้เออ เอ้ยเจ๋ง อันนี้บ้านใครอะเข้าได้ไหม เฮ้ยติดเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเอ้า อะไรวะโถ่เว้ย บ้านแบบนี้เข้าไม่ได้ชัวร์เลย มึงเกะกะไหมโตเตะกะเอ้ยเตะเตะไม่เตะไม่เตะนี่ ไม่มีอะไรจริงด้วยแฮะ เกมนี้คงมาได้แค่นี้หรือเปล่านะ โอ้ไม่นะ จะจบสิ้นกันแล้วเหรอเนี่ยพี่น้องเอ๋ย นี่ตัวใหม่ป่ะตัวใหม่ตัวใหม่ ที่เป็นไข่ดีกว่า ไข่ไข่ก็กุ๊กกุ๊ก ไข่มันขันไม่ได้เว้ยไข่บินได้โอ้ อ๋อไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยอ๋ออ๋อถือดีลงมาตาย ไข่กูตาย กิ้งลุงลุงลงมา กี่นาทีละ จะห้านาทีละโอ้โห อ่า ปุ้ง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  เตะ อืม ปิ้วปิ้ว ไปไหนดีอ่ะวิธีไหนกูจะไม่ไปบ้างวะลืมมันเนี่ย ที่ไหนกูจะไม่ไปอ่ะ บ้านนี้หรือเปล่าวะ บ้านนี้เหรอคุณแท้โอ้เคยมาแล้วนี่หว่าโธ่ อะไรกันอ่ะ ไม่เอาไม่เอา มันไฟรถเตะรถเอาเตะรถระเบิดตายหากู โอ้อากาศร้อนจังวะ กูอัดคลิปข้างบนไง เปิดเพลงดังมันไส้มันไส้ยาไม่มีเงินไม่มีเงินไอสัตว์ พ่อหนึ่งพันบาท โคตรแพงอะ ต้องเติมเงินแค่นี้ถึงจะได้บอกแค่นี้เลย ไข่ไม่เฟี้ยวแล้วอะ เพนกวินจักรพรรดิทมิฬหน่อย บอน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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ อ้อยอะไรวะเนี่ย ปนปืนอ้อยอ้อยอ้อย เฮ้ยของนี่ว่า แปลงร่างเว้นอ๋อของอ่ะ เวนเนี่ย ห้า ย่อ จ้อจ้อต้องต้องต้องใช้ยีราฟ ยีราฟเป็นไงวะ แน่ ยีราฟต้องเปล่าเอง อ๋อห้า ห้า เฮ้ยย่อย่อ โอ้เขาตั้งอุตส่าห์ตั้งตั้งยากตั้งยากเย็นมาทุบทิ้งกู นิสัยโคตรดีเลย ไม่ทำอะไรกันวะ ขี่รถตกตึกเลยอ่ะพี่เหย แหว ขี่รถตกตึกกันใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้คืออะไร อ๋อที่เดิมที่เดิมเออเอายีราฟโดดดิ ยีราฟจะเป็นยังไงวะ น่าจะฟงไกลดูอ้าวอ๋อเวนยังไม่ดีเลย ลุกขึ้นไอยีราฟ จริงเลย โอ้โหได้แค่นี้ต้องแค่นี้แล้วล่ะเร็วสูงแล้ว เฮ้ยอะไรนะแสงอะไรแวบๆแสงแห่งความหวัง ที่โอ้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกพอแม่งเตะพวกนี้ด้วย ไอ้รถคันนี้สงสัยว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยวะ ใส่มันเลยดิใส่มันเลยดิ อะไรยังเกะกะอ้อ จริงด้วยต้องใช้ไอ้นี่ไอ้นี่ ซุปเปอร์ความแข็งแกร่ง มามามา รถคันนี้คุณเอามาคว่ำไม่ได้ทุกวัน เฮ้ยโอ้โหไม่โดนไม่โดนเอาไม่ไม่ โซนโซน โซนโอ้โอ้ยเอาเอาตายสนิทวิชิตจำใช้ ไอพ่น ไอพ่นอวกาศ ซุปเปอร์เลโอนิก เอาไอเวน เอาเอาเดี๋ยวไอซุปเปอร์เลโอนิก เอาใหม่ดิอะไรวะเนี่ยไอรถ อวกาศมาแล้วโอ้ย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  ใช่แล้วไอ้เจ้านี่ไง ใช้เจ้านี่ยิงเลย เฮ้ยไม่ใช่กูกดผิดไอ้สัส ไม่ได้ควิดกูจะยิง ปิ้ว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 โอ้ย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 ตายสนิทไม่ใช่จำใช้ โอ้มันตีนเผาข้าวหลามเออทำอะไรไม่ได้เลยอะไรวะ มึงเป็นอะไรกันแน่เนี่ยตกลง ใช่แล้วสไปเดอร์แมน เตรียมตัวไว้ ยิงใหญ่ เอากูให้มึงยิงใหญ่แต่มันไม่ใช่มึงพุ่งอย่างนี้ เอ้ยไอเวนไม่ใช่ทำอะไรเนี่ย เอาใหญ่ล่อไว้ใหญ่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 ดักไม่ได้อีกโอ้ยตายสนิทซูเปอร์แมนกู ไอ้สไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนว่าลืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเก้าทีละ ช่า ตายอ้อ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 ย รถคันนี้ทำลายไม่ได้วะเจ๋งนะเนี่ย พวกมึงก็ก่อสร้างกันไม่หยุดแล้วนะนี่นี่มันไส้มันไส้ อันนี้บ้านใครวะลืมละ บ้านไผ่เป็นไผ่ อันนี้บ้านกูเพิ่งกระทืบไปเมื่อกี้นี่ว่ะ ตองตอง ตองตองตอง โอเคเฮมอนอัฟฟี่ ปิกาจู อ๋อติดเชี่ยอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แปดร้อยเก้าสิบบาท ขอบคุณครับ โอ้โหระเบิดเลย โอเคเกมองอัฟฟี่ ปิกาจู ที่เดิมนี่หว่าไปไปที่อื่น ตอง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  นี่บ้านใครอ่ะ กระทืบยังวะ เข้าไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะกระทืบมาเอออะไรวะเนี่ย บ้านได้เข้าได้คู่หลังวะ น่าจะ Amazing เลยไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ เข้าได้บางบ้านวะ บางบ้านเข้าไม่ได้อะ เสียของอยู่นิดนึง มึงทำไมมึงประท้วงใครเมื่อกี้นี้ฮะ ปล่อยใหญ่เฮ้ย จับไปนี่มาไปกันเลย จับไปข่มขืนเร็ว จับไปข่มขืน <laughs> โอ้ตัวติดที่อะไรอย่างเงี้ยอะไร เอ้ยเฮ้ยเห็ดพิษเห็ดพิษ เห็ดพิษหรือเปล่าวะ โอ้ยดึงมาไม่ได้ปล่อยซะปล่อยมันซะเถอะ อะไรวะเนี่ย เอ้ยทำลายเห็ดทำลายเห็ดนี่นี่ ฮะเอ้ยต่อยต่อยเห็ดต่อยเห็ดอืมหมั่นไส้มึง ไม่มีอะไร จ้าอ้อย อ้อยคันนี้ติดติดป้ายบอกว่ามันอันตราย แต่ผมก็ดื้อไง กูหมั่นไฟรถคันนี้ต้องเอามันลงให้ได้เอาดิ เอ้ยเอ้ยหลบได้เหรอหลบได้ เอ้ยโอ้ย ยีราฟดิ ต้องปิดฉากให้หมอนี่ให้ได้ เว้ย เชี่ย ดีหลบกูก็ได้ปะ อ๋อ มันมาตรงนี้มาตรงนี้ อ๋อ พอดีกว่า
ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วย